สวัสดีครับวันนี้ทาง BPO Channel นะครับก็มา นำเสนอนะครับตัวสินค้าเกี่ยวกับตกปลาหน้าดินแล้วก็ตกกุ้งนะครับที่ทางบริษัท บี พี โอ มีจำหน่ายนะครับ นี่นะครับ สินค้ารายการแรกนะครับเป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อตกปลานะครับสำหรับเพิ่มกลิ่นให้เหยื่อตกปลาของเรานะครับผมหัวเชื้อจี๊ดมาร์คทูจากค่ายตี๋จุบุนั่นเองนะครับมีห้ากลิ่นนะครับนี่นะครับ กลิ่นแรกนะครับที่จะแนะนำสีขาวนะครับ กลิ่นแรกที่จะแนะนำสีขาวเป็นเป็นหัวเชื้อกลิ่นมะพร้าวนะครับมะพร้าวครีมนะครับกลิ่นต่อไปนะครับสีเขียวนะครับเป็นใบเตยครีมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะลองคว่ำให้ดูนี่นะครับตัวหัวเชื้อนะครับจะผสมมีความหนืดนะครับ ตัวนี้ผสมแล้วก็กลิ่นจะหอมทนหอมนานนะครับหอมไกลกลิ่นต่อไปเป็นกล้วยครีมนะครับสีเหลืองนี่นะครับ จะคล้ายๆกับนมเนยครีมนะครับสีนมเนยครีมจะเข้มหน่อยแต่ว่าตัวชื่อกลิ่นนะครับจะมี ระบุไว้ตรงนี้นะครับที่ป้ายแล้วก็กลิ่นต่อไปเป็นนมแมวนะครับ นมแมวสีใสนะครับเป็นกลิ่นยอดนิยมนะครับต่อไปก็เป็นกลิ่นนมเนยครีมนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็ยังมีสูตรเดิมนะครับหัวเชื้อสีเขียวนะครับ เป็นจี๊ด จี๊ดเขียวนะครับตกปลาชนิดน้ำนะครับตกปลาเกล็ดนะครับตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นหัวเชื้อ ตกปลากดนะครับ ขอบอกว่าตัวนี้กลิ่นสุดๆนะครับขาวมากนะครับตกปลากดมีคนเอาไปประยุกต์ใช้หลายแบบก็ลองหาสูตรกันดูนะครับตัวนี้ต่อไปก็เป็นจี๊ด น้ำสูตรปลาสวายนะครับสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งก็คือจี๊ดแดงแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา <laughs> สินค้าหมดนะครับจี๊ดแดงนี่ทีเด็ดเลยนะครับดังมากนะครับของ เอ่อค่ายจูบุนะครับนี่จะเป็นหัวเชื้อนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนี่นะครับเป็นหัวเชื้อของ เมมี่นะครับ สีเขียวนะครับกับสีส้มสีเขียวนี่เป็นสูตรสวายแม่น้ำนะครับส่วนสีส้มเป็นตกปลาทั่วไปนะครับ ขวด เป็นขวดพลาสติกก็ให้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็น หัวเชื้อตกกุ้งของ เมมี่อีกเหมือนกันนะครับ จะมีแบบน้ำกับแบบผงนะครับ นี่นะครับ ชื่อรุ่นเขาคือติดหนึบนะครับตัวนี้นะครับขวดสีม่วงๆนะครับกับขวดผงตัวนี้นะครับ เป็นหัวเชื้อตกกุ้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหัวเชื้อตกกุ้งจากค่ายฮันเตอร์นะครับ เป็นน้ำหมักนี่นะครับ กลิ่นจะ ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับตกกุ้งได้ดีเลยสำหรับ นักตกปลาที่ตกกุ้งบ่อนะครับ แล้วก็มีเหยื่อเฟี๊ยบนะครับ นี่นะครับ มีสามสูตรนะครับไฮเกรดปลารวมนะครับปลาหนังนะครับ นี่นะครับ ก็ร้านค้าก็สามารถสั่งได้ที่ บี พี โอ นะครับตอนนี้ แล้วก็เหยื่อจุบุทุกรุ่นทุก โมเดลนะครับมีจำหน่ายนะครับ ทั้งลำมันแดกนะครับ เหยื่อสูตรนะครับเหยื่อเหยื่อลำมันแดกหกกิโล นะครับจ้าบเตยเขียวนะครับ จ้าบเตยเขียวเป็นส่วนผสมเพิ่มกลิ่นนะครับ นี่นะครับ ก็ลอง ค้นหาข้อมูลกันดูนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ พี โอ เลย ก็ลองหาข้อมูลกันดูนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ บี พี โอ เลยนะครับ สำหรับร้านค้านะครับผมสำหรับรถปลาก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะครับเหยื่อพวกนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ